มุกยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าบ้านโบนิฟาซิโอค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 419 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันรองรับ 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน สามารถจอดรถได้ทั้งหมด 4 คัน ที่ดินเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ 80.1 ตารางวา ตามมุกเข้ามาชมด้านในได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ จะออกแบบพิเศษให้มีทางลาดรองรับผู้สูงอายุที่นั่งวีลแชร์รถเข็นเด็ก หรือว่ากระเป๋าเดินทางสามารถเข็นจากโรงจอดรถเข้าสู่ตัวบ้านได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะมุกอยู่ภายในตัวบ้านค่ะ โดยประตูทางเข้าหลักนะคะ จะทำจากบานไม้สักทั้งบานค่ะ บริเวณนี้จะเป็น double living นะคะ โดยส่วนแรกจะเป็นโซนพักผ่อนขนาดใหญ่ค่ะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่รองรับแขกได้หลายท่านเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะจะเป็น double living ส่วนที่ 2 ค่ะ เป็นส่วนพักผ่อนที่แยกออกจากโซนรับแขกนะคะ สมาชิกภายในบ้านสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ หรือว่าปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้เป็นห้องอเนกประสงค์ เปลี่ยนเป็นห้องนอนเพิ่มอีกหนึ่งห้องก็ได้ค่ะ ด้านนี้จะเป็น dining area นะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ รองรับสมาชิกได้หลายท่านเลยค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ ออกแบบพิเศษให้พื้นเป็นพื้น SCG Soft Floor มีคุณสมบัติช่วยลดแรงกระแทกและลดอาการบาดเจ็บได้ค่ะ บริเวณด้านในจะมีห้องน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นประตูโรงจอดรถค่ะ เป็นระบบ digital door lock ทำจากบานไม้สักทั้งบานค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ สุขภัณฑ์จะใช้เป็นของยี่ห้อคอตโต้พร้อมติดตั้ง shower เรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ เชื่อมต่อกับเมดพลาซ่านะคะ ในส่วนของชั้น 2 นะคะ จะใช้เป็นพื้น SPC ค่ะ เป็นพื้นนวัตกรรมใหม่ที่มีคุณสมบัติกันน้ำปลวกไม่กิน ไม่ยืดหดตัว และทนต่อแรงกระแทกค่ะ และที่มุกยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนพักผ่อนที่อยู่บริเวณชั้น 2 ค่ะ ออกแบบพิเศษให้มีความสูง 5.18 เมตร ตรงนี้นะคะ สมาชิกภายในบ้านสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ค่ะ หรือว่าสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันนะคะ ให้เป็นห้องทำงาน ห้องสมุด หรือว่าเป็นห้องพระก็ได้ค่ะโดยที่ด้านหน้านะคะจะมีประตูเชื่อมต่อกับระเบียงขนาดใหญ่ค่ะ และที่มุกยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นห้อง Grand Master Bedroom ค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ จะเป็นส่วนพักผ่อนที่มีขนาดใหญ่ โดยออกแบบให้มีความสูงถึง 5.25 เมตรนะคะ บริเวณนี้สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่เอาไว้นั่งพักผ่อนหรือว่านั่งดูทีวีได้ค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นส่วนของเตียงนอนค่ะ สามารถวางเตียง king size ขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นมุมทำงานนะคะ สามารถมานั่งทำงานหรือว่าเทรดหุ้นบริเวณนี้ได้ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ค่ะ สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าได้เต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างจะมีโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะมีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her ค่ะ อ่างอาบน้ำ โถสุขภัณฑ์ระบบไฟฟ้า พร้อมติดตั้ง shower และ rain shower เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของห้องนอน 2 นะคะ จัดฟังก์ชันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงาน Walk-in closet ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำนะคะ ในส่วนของห้องนอน 3 นะคะ จัดฟังก์ชันได้อย่างลงตัวเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงาน Walk-in closet ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำค่ะ ในส่วนของบ้านทุกหลังนะคะ เราจะมี Home Automation จะเป็นระบบรู้ใจ Home OS ซึ่งเป็นสมองของบ้านที่จะช่วยควบคุมระบบอัจฉริยะ ผ่านทางแอปพลิเคชันรู้ใจบนมือถือ และ Home Hub Panel ที่ติดตั้งภายในบริเวณโถงชั้นล่าง และ Master Bedroom สามารถทำให้ควบคุมการเปิดปิดไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้ค่ะ และจะมี Touch Switch Smart Plug USB Plug รองรับภายในบ้านค่ะ